เอา
เอา
เข้าไปเข้าไปทางนี้ดีกว่า
ไม่จับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเมาขึ้นให้
โอ้
เอา
ยบ่ได้เมาบ่ได้
เอาหัวในเมาเจ้าเลี้ยงขึ้นมาอย่างทั้งห่านหมอน้ำมาเดียว
ผีปอบไอ้กู
เจ้าบ้าสมบปอบอันไหนหวยเกิ้งยังไงสิพี่ปอบ
มันบ่แม่นมันเป็นผีปอบหวยเกลือมัน
ยุ่ใส่ปอบยุ่ใส่
ผีปอบมันมองหวาน
เฝ้าไปทั่วที่พระแดนของรักษาพี่น้องหวยเกิ้งดีกันรอบปอบเขาไม่ได้หรอก
โอ้ยมันเป็นผีปอบแล้วไม่อยากขี้หลังกูทันบักอันนี้มึงนะผีปอบผีปอบผีปอบ
โอ้ยพ่อใหญ่หาเอ้ยถังขยะ
แม่ง กูลากถังขยะพ่อใหญ่ปีซ่ามาก
แบกถังขยะมาของปอบที่หลังเจ้าของ
ตายผีปอบอีหลีบักอันนี้
มันบ่มีดอกเสมอได้ยกพญาศาสตร์ไปห้อย
กูเองคือผีปอบ
เสียงผู้ใด
หาบ่ได้หาบ่ได้
นั่งนั่งนั่งลง เอาไม่ไงยายเจ๊เจ๊มาดามมาดีเขาว่าพี่ปอบมา
ไม่ใช่ใส่กูมาผู้เดียวกูมาผู้เดียว
อยู่ทางหลังเจ้า
กูว่าเนี่ย
เป็นยังไง
เอาเมียมันโอ่งแดงนี่แล้ว
บอกเลยหน่อยใจใจมึงมาสิแลนหนีกูบอก แลนจังไงจังสิแลนหนีกู กูถามรู้ว่ามึงอยู่ในโอ่งมึงต้องเจอกู มีตกให้มึงต้องอยู่ในโอ่งนี่แหละมึงต้องหลบตกกู
แต่มึงไอ้กูมันกินขี้ไว้ ไปแล้วไป ตัวเจ้าโอ่งวะ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะหมอลำด้วยค่ะเด้ออันฮอดเลยคุณแม่ฮอดบ้านการบ้านงานเหรอค่ะค่ะไมเกอร์นี่แหละค่ะว่าหลงการหลงงานหรอกค่ะค่ะโอ้ป้า ดคนมาเที่ยวการเที่ยวงานคุณแม่หลายเนาะค่ะเนาะอันหลายกระช่างกับของน้ำโต๊ะซื้อๆก่อนกับฟงออกค่ะ ก่อนประตูจะไหนง้อมันแต่คุณแม่เบิ่งให้ได้เด้อโอ้ยพี่น้องหลายบ้านหลายเมียงอันพี่น้องบ้านโคกพักหวานมากค่ะขอเสียงได้ค่ะ แต่ดอกมาเบิ่งหมอลำฟรีบ้านเพิ่นบ้านเจ้าของมาจ้างจักเทีย อันเอา อันคุณแม่แล้วหนูคุยกับคุณพ่อจะผ่านจะข้าวกันเด้อค่ะเด้ออันคุณพ่อหวัดดีค่ะหมอลำมาแหละค่ะ
เอาหมอลำมาจะใส่หมอลำมาจะใส่
หมอลำค่ะ เอา เอาหมอลำมาทำการรับงานนี่แหล้วคุณพ่อได้หาเขาหาน้ำไปเห็นหมอลำกินบ่ค่ะ
บอบอบอกูสิพากันนี่อยู่ถัง ไปยักว่ากูสิไปรีอยู่ต้นไม้
เอานี่จะได้บ่ข่อยมาล่างคนลูกอันล่างเลยจังกินกันได้เนาะเถ่าเนาะอันล่างใส่พ่อ
โบกลงหันพักกันโบกลงหันโบกลงหัน
ล่างทีละเนาะขางเฮียนทีละเนาะเออได้แม่กับผ้าเพิ่นมาเพิ่นก็มาจ่ายเงินเฮาดอกเถ่าเอาเป่าขืนต่อพี่มาแค้น
เออ เอาไปหัน เอา
หากินกับผัวตัวอีเมเอาบัดนี้ล่ำฉลองการฉลองงานก่อนสิไปหน้ามาหลังบ่ายอ้อย่อคู่กันเด้อค่ะเด้อ
จะพากันเสียงดังมันสิออกมา
โอ้ละเนาะ
เอาอุละน้องมันสิออกมาโจกตามพวกอีหา บอกมา
เอาละเรียวละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
เอาลงไปลง
คุณแก้วซ้ำประการจงมาปงมาบังจงมากังมาเหลี่ยมย้ำลำเอ ไว้
จงหาหลอดข้าวหักพระเยซูกับซอยมึงมาได้เด้อบาดนี้
และไม่ว่าคุณนายท่านนี้ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบอกให้หมอไปทำเห็นหน้าเห็นไห้ร่างกายใหญ่ตาสะโอกยังกะเดี่ยวโพงโพงบานมันมีควันตั้งกะคนว่า สวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ คุณแม่ไปฟ้อนอีหยังอยู่ในโอ่งค่ะอุ้ยผมกับว่าหวี คุณแม่จะไปรีจุคุณถอดย่างมาแต่กับมาฟ้อนน้ำมาล่ำแม่แม่ล่ำกระมวลขาดปากขาดตอนก่อนกะดีทั้งนี้กะตุงแกสุเหตุตาองค์ไล่หมอผู้ใส่เอาละเกิดมาตายอย่าไตเมืองกินแก้มปิ้นปิ้นหอมกินยักษ์สมผู้ใจจมละผู้ใจเสียเปงน้อยดอกเองเอวอยู่ปันมามันบอกปานสาหาเหตุกะดีอ้อยนางนา นั่นแล้วก็ได้มาแล้วอากาศไป แล้วมันแม่ อันสอยจะบาดในแม่เจ้าภาพ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
สอยกับเป็น
นกแต่แต่บินขามแห้งผัก
แม่เจ้าภาพซอย
มาคืออยากกินตับหมอลำเถอะเนาะ
อันแม่เจ้าภาพมาสอยท่านสมัยแท้แม่ อันนี้มานั่งสอยแก่จะก่อนได้แม่เด้อ
เออ
อะซอยซอยกับแม่เจ้าภาพฟังสอยนกแต่แต่บินมานางสาทตับหมอลำเทิงเสียเทิงหวาน ฟังได้องค์ลงตีอยู่งาผู้ปกาทองก็ละขอผ่านผ่านเท้าหัวใจนั่งมาละปวดเจ้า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 ละเบื่อเบาติดลมสมาในใจนั่งห้องไปเวบากันหามาใส่ไฟเฮาน้องพีหามาใส่ไฟเฮาน้อง
ว่าแล้วตัว
เอาคุณพ่อ อันแม่จะพาพระคือโจกดากมาล่ำค่ะ
มันเป็นเจ้าภาพเนี่ย
เอาผู้ใดขัน
โอ้ยผีป๊อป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 
จะเป็นแม่ค้ามาขายไก่ปอบปฏิยาย
อ๋อ
บ่แหละว่าสันผู้ใดก่อน
โอ้ยมันเป็นมาขายไก่ปอบ
ฮะ
ผีปอบ
อีปอบ
เรื่องตกใส่นอกแบบนี้นอกเนี่ยกู ว่ามันแรงตกของทางก่อน ว่าไปตกใส่นอกเนี่ยกูเนาะ นี่คงมาเป็นตะมี่ ฮะ ถังขยะวัดก็ยังบ่มีเลย เอาไปฝากเมียกูเฮ็ดปลาแดกครับ
อาเพชาตาชาติทั้งหลายที่เป็นเพียนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอามาจากไหนอีกบัดนี้เอาเอากูมาลืมแม่มันอย่างนี้นี้สัพเพสัตตามาจากไหนอีก
อาเวลาโหนตู
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้ออาเวลาหนตู จงเป็นสุขเป็น ผู้ใดมาน้ำกู แม่นบ้าน
แอน
อีบ้า ตาย เอาเอาแม่มึงคนตากูคลองกัน เอาโอ๊ยก็ห้านี่ก็ได้จะเป็นบ้าอะไรจะเอาทั้งคณะนี้จากข่อยเหรอ
กูว่าเอานี้
เอาขันเจ้ามาเอานี้ไผเอานี้
เอาหมอแค้นถือแลนไปกู
หัวกูดีขันเอานี้ พาคนนี้แม่พี่จะมาอยู่บ้านนี้
กูเป็นบ้า สุ่มหัวจากล่างก็เป็นบ้านะค่อยเองเนี่ย ว่าเป็นอย่างพี่น้องมือพ่อกันโรงพยาบาลจิตเวช ขาดูขาเท
เป็นอย่างน้องค่ะ
เป็นป้า หมอผี บอตอนนี้โตมันเป็นจอยๆเมนบอ
บอได้ค่ะปอบตัวนี้มันอ้วนเลย
ตะกี้มันเคยจอยยาเที่ยง
เอาไปทัวร์เนี่ย
แล้วหัวมันสีขาวขาวงอกๆเมนบอ
บอได้ค่ะมันหัวดำ
อี ส่งใส่แล้วเด้อบัดเนี่ย
สงสัยยังอีกค่ะ
ส่งใส่ว่ามันไปย้อมผม
จะสงสัยนั่นใช่อีกทำไมหมอซอยได้บาทได้ไหม
เออเออ เอาส่งแล้วลง
อันอันปูลงเทียมแล้วบ่ค่ะ
กูไม่ได้ลงเทีย
อันยาลงเทียมแล้วบ่ค่ะ
งานก็ไม่ได้ลงเทีย
เอาผู้ใดมาเทียมเจ้า
มึง อย่าตีกู โอ้ยอีหากินหัวมึงเอ้ย ยักษ์ยักษ์ขึ้นไปโขกกูบ้านนี่ขอโทษครับ
มาหาแล้ว
โอ้ย
อันจะว่าฉันว่าที่เขาซอยลูกสั่งลูกมาและปอบบ้านนี้จะมันแจมันแดงมาปู
เอาบัดนี้ฟังปูเด้อปูเข้าทรงเด้อค่ะเนี่ย
ถามก่อน ส่งแล้ว
ปาปอบเนี่ย
ปูจะเฝ้าถามก่อน
เอออย่ากวนสมาธิกู
อันปูมาจะแม่งเลยบ่
เฮ้ยอย่ากวนสมาธิกู
เฮ็ดหยัง
อืมอย่ากวนสมาธิกูก็ยังมา
ข่อยบ่ได้กวน
เฮ็ดหยัง
อ้าวอีหานี่ก็ยังว่าจะกวนสมาธิกู
ข่อยบ่ได้กวน
ผู้เด็กกวน พูด กูก็ยังว่า เฮ้ย โอ้ยปอปฏิจะได้มาแก้มาเรียงแต่นี่มันเจ๊บ่ไหวพี่น้องก็ชิกลับเมียงเลยอ่ะอ่ะเอา ไว้ โองก็นี่เมียยามองค้างความปลอดภัย รอดตายแล้วสิเขาโองกันเถอะ อ้าวอีสันดานมันเขาเป็นอย่างนั้นนะนะ
เอามาดีปอบค่ะ
ออกมา
ไม่อยากลูกลูกกูอีกไปจะไปยุ่ใส่ละพ่อหมอ
ไปว่ามันเขาไปด้วย
กูน่ะเคยมึงรู้หนังบ้านผีปอบผู้ใดกระเรียนขอตรงตรงอีแม่หมอหมอวิชามึงก็อยู่ในโอ่งนี่แหละ มือนี่ละเป็นมือตายของมึงมึงต้องเจอกู มึงเจอมากระโพกของกู มาตายกับข้างเถียงหรอวะ
มันคือจูดบูชาเท่าเวทอยู่เทิงนี้
ยังละไอ้
มึงคิดเสียงปากกระพวกว่าบางอันนั่น
เสียงบอกกระโพก
เออ
คันว่าเสียงบอกกระโพกว่าแม่นหมอผีแล้วปราบปอบลงที่ไอ้
เอาไปเบิ้งได้ไปหยัง
ไอ้เราบ่ธรรมดาเด้หมอผีผู้นี้
คนมาแต่ใส
มาแต่ยังเลยผู้ได้ไอ้
ตายไปแต่เก่งแท้
ปล่อยมาแล้วจับปอบเขาโอ่งนี่แหละเอาปอบไปทั่วน้ำเลย
ตายตาย
เออธรรมดาเด้ตายแล้วปอบ นะ
แก ไม่หยังกันเนี่ย
เอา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  ข่อยว่าแม่เล่าปราบปอบ
ไม่หยังกันนะ
ปอบปราบเล่า คุณเราคือเป็ดคือคอนใจ เราสิหอดเมี่ยงเลยเพิ่นก็ว่า
กูมาต่อยกูขาคนกู
โอ้ยโอ้ยหมอผีก็เห็นอย่างมันบ่ได้อาย
โอ้ยมึงเห็นได้ไหนมาเนี่ย
ยายขันบ่มีแนวให้มันกินมันบ่แล้วดอก
หามองนี้
ค่อยว่าเขาหนีซะวะ
ไป
ตายแล้ว
ไป
เบิ่งได้ไปยัง
คุณ เอ้าเป็นอะไรคะ
แลนหนีค่ะ
หนีใครคะบ้านเกิ้งไหมคะนี่บ้านห้วยเกิ้งไหมคะนี่
ไวเกอร์ค่ะผู้ใดคะนี่
ตายแล้วตายแล้วจะไปรับทันไหมคะนี่คุณหมอคะมารับคนป่วยนะคะอันนี้ญาติคนป่วยใช่ไหมคะอยู่ช่วยกันก่อนนะคะดูแลกันก่อนนะคะ คนไข้อยู่ตรงไหนคะ
บ่มีหมอ
ทำไมจะไม่มีคะโอ้ยอยู่บ้านหลังนี้นี่เอง
เอา หมอจะไป
มีโอ่งด้วยเหรอคะนี่มีใครมาตรวจลูกน้ำยุงลายหรือยังคะ ไหนหมอดูก่อนนะคะมีลูกน้ำยุงลายหรือเปล่าคะ อะไรคะเนี่ย เอาคนไข้เลยคะเนี่ยเข้าไปอยู่ในโอ่งทำไมคะ พ่อว่าแพ้แว่อะไรคะหมิ่นปากออกมา เขาเป็นอะไรคะเสด็จเสดอ เล็บยาวนะคะเนี่ยคุณยาย โอ้ยเล็บยาวเล็บดำเล็บยาวนึกว่าเล็บแมวโพ เชื้อโรคนี่มันมากับเล็บเวลากินอาหารนี่กินยังไงคะเนี่ย
กูกินทุกอย่าง
พูดกับหมอพูดเพราะๆนะคะอย่าพูดกูพูดมึงค่ะมันไม่ได้เรียนหนังสือหรือไง กินอะไรเป็นอาหารคะ
กินไปดิบไก่ดิบ
ของสุกๆทำไมมันไม่กินไม่กินอะไรของดิบคะแล้วไปกินที่ไหนเนี่ยคะอาหารเนี่ย
กูกินรอบหมู่บ้านนั่นแหละ
จะบอกหมอนะว่ากินหมู่เดียวไม่จืดไม่จำหรอว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นะคะ
หมอไปใกล้มันจะค่ะหมอพยานมันบอกค่ะ
เขาจะกลัวเขาทำไมคะย่าเขาเป็นอะไรเหรอคะ
ผี
อ๋อ มันเป็นฝีนี่เอง คุณยายเอ้ย เสด็จเสดอหมดหมอตกใจ นี่ญาติเขาบอกมานะคะนี่ว่าคุณยายเป็นฝีนอกจากเป็นฝีแล้วคุณยายเป็นอะไรอีกคะเนี่ย
เป็นปอบ
คุณยายขาพูดให้ชัดเจนนะคะเป็นโรคปอดก็บอกว่าเป็นโรคปอดเป็นมะเร็งก็บอกว่าเป็นมะเร็งนะคะเป็นอะไรกันแน่คะเนี่ย
เป็นปอบ
ทำไมไม่ฟังความเลย ญาติคะหมอวินิจฉัยแล้วนะคะคนไข้เขาไม่ได้เป็นปอดบวมนะคะเขาเป็นไส้ติ่งค่ะ
เอา แลนหนีคนเป็นแสงตี
หมอดูก็รู้นะคะที่หมอเรียนมา
แม่นค่ะ
คุณคุณยายค่ะคุณยายเริ่มมีอาการเป็นตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
เป็นตะกอน
เป็นแต่เกิดเลยเหรอคะทำไมไม่ดูแลกันเลย ญาติก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดทำไมไม่รีบเอาไปรักษา ปล่อยให้เป็นนานขนาดนี้ได้ยังไง จะรักษาหายเหรอ
อันก็เป็นพี่น้องกับแม่กูเหมือนไง
ดูแลกันหน่อยสิก่อนจะถึงมือหมอเนี่ยสถาบันครอบครัวเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ไปทะเบียนบ้าน
อันนี้ก็ นี่ก็เหมือน
ไม่รู้จักอะไรเลย ฝึกอะไรขนาดนั้นเล็บนี่ก็ยาวก็ดำไปตัดให้มันสั้นเวลากินอาหารจะได้ถูกสุขอนามัย กินอาหารน่ะให้กินของสุกอย่ากินของ ของดิบมีแต่เชื้อโรคมีแต่ขี้กระตือ รู้จักหรือเปล่า ทานอาหารเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มีคุณค่าต่อร่างกายทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อย่ากินห้วยเกิ้งหมู่เดียว หมู่สองไปกินเลยบ้านโพนิมิต หมู่สามนี่ใกล้ๆกันไปกินเลยบ้านโนนสำราญ หมู่สี่ไปกินบ้านโนนวัฒนา หมู่ห้าให้ไปกินบ้านโสคูน อิ่มไหมคะถ้าไม่อิ่มโน้นไปกินบ้านโนนลังสีนะคะหมู่หกอยู่บ้านแถบค่ะ เข้าใจไหมคะคุณยาย
กูเข้าใจ
ไม่จิ๋วไม่จำ บอกอะไรไม่เข้าสมองอะไรเลย จะหายเหรอ หน้าโมโห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปใกล้คนอื่น ตัวเองเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์น่ะ
อีนี่มึงให้เฮ็ดหยังบัดเนี่ย
กูรีบโทนพอปุ๊บ ญาติคะมานี่หน่อยค่ะ
อ่ะ อย่างหมอ
ให้หมอถามหน่อยนะคะ
ถามอย่างหมอ
เป็นนานขนาดนี้ทำไมไม่รีบดูแลกันฮะเดี๋ยวจะเอาไปโรงพยาบาลนะเนี่ย
เอาไปรถหมอ
เออจะเอาไปโรงพยาบาลนู่นแหละคะ เขาร้องไห้ทำไมคะเนี่ย คุณยายคุณยายร้องไห้ทำไมคะคุณยายเป็นอะไร
กูกูยานมึงอีกเหรอ
เขากลัวหมอค่ะ
ไม่ต้องกลัวดอก
ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะเดี๋ยวหมอจะรักษาให้หายค่ะ ไม่จิ๋วไม่จำใครให้ไปกินของดิบของคนอื่นมีทำไมมันไม่กินกินอะไรก็กินไม่เหมือนคนอื่นเขาอ๋อ ฮะ
นี่จะ
มันบอกฟังฝ่าฟังไฟเนาะ อะไรคะ มันบอกเป็นคนเนี่ยหมอ อ้าวทำไมจะไม่ใช่คนคะ
ผีปอบ
ผีปอบผีปอบค่ะ ผีปอบ เจ้าก็บอกไป